อายุ36เขาทำกันมาโรงแรมดิสนีย์
นี่คือไฟแทบตายได้มากินในร้านเนี่ยมึงไม่ใช่ง่ายนะ
โอ้ยหัวจะปวดชาวเน็ตอย่าเพิ่งวีนแม่อย่าเพิ่งวีน เย้ สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปในฝันของฉันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาที่โรงแรมของดิสนีย์ที่โตเกียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศฉันจะหมุนตัวเอง แล้วฉันก็จะมีตากล้องหมุนตามฉันประหนึ่งว่าเป็นอะไรคะ dolly ค่ะ หมุนค่ะ นี่สุดยอดไปเลย เอาเป็นว่าโฟคิดว่าน่าจะเป็นโรงแรมในฝันของหลาย ๆ คนนะ แบบอยากจะมีโอกาสมานอนที่โรงแรมดิสนีย์สักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่รักหรือว่าเป็นสาวกของดิสนีย์นะคะ ซึ่งโฟเองอ่ะเคยไปนอนมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าที่ฮ่องกงนะน่าจะแบบเป็น10 กว่าปีที่แล้วตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube ก็ไม่ได้มีโอกาสถ่ายให้คนอื่นเห็นแต่ว่าวันนี้
หน้าม้าเปิดหมดแล้วค่ะพูดอะไรเยอะแยะคะเดินเดินเข้าไปไหมคะ
ก็กูอยากพูดอ่ะ ก็มันเป็นความรู้สึกที่แบบ อุ้ยดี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 ข้างหลังฉันก็คือเป็นดิสนีย์แลนด์
รถไฟกำลังมาพอดีเลย
สวนสนุกคืออยู่ตรงนั้นนะ แล้วโรงแรมคือฝั่งตรงข้าม อ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูว่าในโรงแรมของดิสนีย์อ่ะจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ ตามมาเลยค่ะ
อันนี้มาทายกันนะครับว่าเขาทำอะไรกัน
ไม่มีอะไรมาแจกเด็กหรือเปล่า
ได้กินขนม
ห้องว่าจองยากแล้ว การจะเข้าห้องเช็คอินยากกว่า
ยากมาก
จะให้ดูนะคะโซเนตว่าเราจะต้องมีการต่อแถวแพนแบบเร็วๆนะ
คือเหมือนต่อแถวขึ้นเครื่องเล่นค่ะจะนอนยังต้องแข่งกันนอนค่ะ
นี่มันคือโรงแรมแห่งความสุขของทุกคนนะอย่าพูดแบบนี้สิ
<laughs>
<laughs> ช็อต feel มากนี่ดู เห็นไหมต้องต่อแถวทุกคนทุกคนแบบเขาเป็นระเบียบกันมาเขาต่อแถวกันหมดเลยอะ
กูมาก่อนพวกนั้นค่ะ
<laughs> เจ๊อย่าให้เจวีนเจวินเก่งมาก ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะเดินมาที่ห้องพักของเรานะคะ
คือที่เนี่ยต้องให้เขามารับนะ ไม่ใช่เช็คอินปุ๊บแล้วเดินหาห้องเองทะเลอร์ทะล่าไม่ได้นะ นี่จะบอกว่าแล้วตะเกียถามพี่ที่เขาจองห้องให้ใช่ไหม
เออ
เขาบอกว่าตอนแรกเราได้ห้องซินเดอเรลล่าด้วย
ตายห่า
ระหว่างที่เขากำลังจะกดชำระเงินจองห้องหายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กว่าจะได้อีทิงเกอร์เบลเนี่ยก็คือสู้รบตบตีแสดงว่าคนที่อยากได้ห้องจริงๆอ่ะ
เยอะ
ต้องรีบจองเพราะว่า
ใช่ถ้าเกิดใครอยากได้ห้องเจ้าหญิงจริงๆอะต่ำๆเลยนะเดือนกว่าๆอันนี้ใครคะชาวเน็ตเบลค่ะ
ใช่
จริงๆอยากให้เขามีแบบ อะไรที่เกี่ยวกับเจ้าหญิงอะตรงเนี้ย หรือไม่ต้องเจ้าหญิงก็ได้ เกี่ยวกับแบบตัวการ์ตูนอะเยอะๆกว่านี้ได้ไหม กูบอกใครวะ
There are many characters.
ฮะ
Maybe
really
yeah.
อ๋อ
อ๋อกูฟี่ อะไรนะ
A clue.
พลูอ๋อพลู
พลู
พลูเอพลูโตเหรอ
หมาน่ะ
ได้ไหมนะอ๋อนี่โดนัลด์ดัก
อ๋อเขามีในพรมด้วยเธอ
อันนี้โดนัลด์ดัก
มึงแล้วกูไปด่าเขาว่าเนี่ยมิกกี้เมาส์เนี่ยมินนี่เมาส์เนี่ยไม่ได้ไปว่าเขาเลยเขามี detail เล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่
อุ้ยอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วแม่
มาแล้วจ้า ห้องของเราที่วิว โอ้ โอเค
อุ้ย
อีนี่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 ตอแหลตอแหลทำหน้าตอแหลแบบเห็นได้ชัด
นี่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 หนึ่งสองสามโอ้
<laughs> เฮ้ยพนักงานเขาตกใจอีโย
โฟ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 ห้องน้ำห้องน้ำ โอ้ อ่ะส้วมไหมส้วมไหม
นี่นี่
โอ้
ตอนนี้นี่นี่นี่คนก็ชอบรีวิวไอ้พวกนี้กันเว้ย
แม่
อย่าบอกนะว่ามีใบไม้อ่ะ อ่ะ เราไปดู อันนี้ก็เป็นโอ้ยส่วนของหัวเตียงนะคะ กรุบๆนี่โคมไฟเป็นดอกไม้ ทุกคนคิดว่าจะมีการแสดงเกิดขึ้นไหมคะน่ารัก มึง อันนี้เป็นวิวจากทางห้องของเรานะคะออกมาเห็นสวนนี่ไงที่เขาบอกให้เราไปเดินสวนก็ได้อะ
แม่จะนอนเตียงไหน
เตียงไหนก็ได้ฉันนอนตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามีทิงเกอร์เบลอยู่ที่อาฮะ
ที่ ค่ะ
เผื่อตอนดึกๆเขาจะบินออกมาหาฉัน
ตอนดึกๆค่ะคืออันนั้นอาจจะเป็นแบบผีผมยาวอีดอกแล้วยื่นหน้าออกมามองมึงจากปลายเตียง
แรงมาก
ทิงเกอร์เบลฉ่ำเลยไหมให้มันเยอะๆ
ขอเยอะกว่านี้ กิจกรรมคนอายุ36 37เขาทำกันเที่ยวเมืองนอกมาโรงแรมดิสนีย์ แต่งตัว
<laughs> กูดูมึงเต็มมากอีโฟปีกเปิก
ก็แค่ปีกโทษนะชุดกูมีแค่นี้ก็ปีกเลยค่ะไม่มีอะไรแล้วผมก็ยังไม่ได้ทาโมรู้สึกว่าแบบเราไม่ต้องเป็นต้องเต็มขนาดนั้นมันจะเวอร์
ค่ะสีผมค่ะ
เวอร์เกินไป
อ่ะยังไงนี่คือคอนเทนต์ TikTok เนาะ
อันนี้คอนเทนต์ TikTok ของโยชิแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคอนเทนต์ที่พวกเราสองคนตั้งใจที่จะมาถ่ายรูป
ทำเพื่อแฟนๆเลยนะเนี่ย
ไม่กูทำเพื่อตัวเองกูสนองนี้ตัวเองค่ะอ่ะ
อ่ะยัง มา
ไป
แม่อยู่ไกลไป หน้ามึงดำอ่ะ
อ๋อเราไม่ได้เปิดไฟตรงนี้เปิดสิ
<laughs> เจ๊อย่าวีน เออ โอ้ย
ก็ต้องนาน
เอามา
มาหน้าดำหน้าแดงกันอยู่ต้องนานเนี่ย
ก็ดำอยู่ไหมก็ยังดำอยู่นะ <laughs>
ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วยพอมีเพื่อนเล่นดีอ่ะคือเต้นเต็มเต้นไม่หยุด
โอ้โห ดีไหม
เขาภูมิใจตัวเองอยู่ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเล่นได้เต็มขนาดนี้
แล้วอีโฟบอกว่ามึงเต้นเต็มไปเลยมึงเต้นไม่เอาโฟ
มึงกูจะน่าเกลียดไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะดูดคลิปมาลงให้ดูนะคะชาวเน็ต คอนเทนต์เราต้องปัง
ภาพนี่
แล้วมึงลองคิดสภาพเดี๋ยวคนที่อยู่ข้างล่างแล้วมองขึ้นมาเห็นไปปีมา
อยากให้เห็นขาเห็นอะไรเลยไหมไม่
ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
มึงก็ยกขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบมีความสะดีสะดิ้งของนางฟ้าจริงๆ
ได้ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆละสเต็ป
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
การแสดงของพวกเรานะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
<laughs>
<laughs> เราจะย้ายโคมไฟหรือว่าเราจะนั่งตรงนี้
หรือมึงนั่งแทนที่กระเป๋าตรงนี้แล้วแบบมึงนั่งเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้
อยากให้เห็นหน้าแล้วเนี่ยอ่ะนั่งไงนะนั่งไงขออีกทีนึง
เดี๋ยวกูอ่ะจะถ่ายมึงจากมุมนี้แล้วมึงอ่ะนั่งไปแบบอย่างนี้อย่างนี้ แบบว่ามีแสงอันนี้เป็นดอกไม้ไง <laughs> ผู้กำกับเขาต้องทำอย่างนี้กันปะวะ
แล้วมึงมีอาชีพเป็นผู้กำกับเหรอ โอ้ยหัวจะปวดชาวเน็ต
โอ้ยสองขาลงไปเลยแล้วแบบตัวบิดด้วยบิดบิดมีแบบ
มึงกูขออะไรจากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มึงเป็นทิงเกอร์เบลไงมึงแบบ
เล่นแสงเล่นแสง
เออ
มึงไม่ได้เชื่อกูว่า มันไม่ได้เว้ยให้กูนั่งแบบนั่งเหงาๆดีกว่า
เอ้ย อ่ะนั่งนั่งนั่ง นี่นะตรงเนี้ยจะบอกว่าถ้ามีลูกมีหลาน ถ้าอยากจะถ่ายรูปเป็นสตูดิโอพี่เขาจะแบบเหมือนกับเป็นรูปอย่างเงี้ยมึงดูดิดูดิ เออ อยากได้แบบรูปเป็นแบบเจ้าหญิงใสๆอะไรอย่างเงี้ยชีก็จะมีสตูดิโออยู่ในนี้
อ่ะ
ให้เข้าไปถ่ายได้ ก็เป็นประมาณนั้นล้นๆนิดนึง <laughs> แต่เขาก็มีชุดเจ้าหยงเจ้าหญิงอยากจะเป็นเบล อยากจะเป็นใดๆอะไรอย่างเงี้ยมึงก็มาตรงนี้เลยจ้ะฝั่งนู้นอ่ะเขามีพวกร้านด้วยนะ แต่งหน้าแล้วก็ซื้อของ แต่จะบอกว่าซื้อของอ่ะถ้ามึงจะเข้าดิสนีย์อยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องซื้อที่นี่ก็ได้เพราะว่าในดิสนีย์น่าจะมีเยอะกว่าเยอะมาก
ฉันเพิ่งรู้ครั้งแรกในชีวิตฉันไม่เคยรู้ว่าสามารถเดินเข้ามาในโซนโรงแรมได้เลยโดยที่แบบคุณไม่ต้องพักก็ได้อะ
เผื่อถ้าใครอยากจะแบบชิลๆอยากจะมากินแบบเหมือนกับพวกเมนูเก๋ๆของ
อ๋อ
ดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย
afternoon tea หรืออะไรก็แล้วแต่หรือร้านอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยตายตายละตายละตายละขอเมา นี่ค่ะขอเมาส์นิดนึงค่ะเจ้าหญิงค่ะไปถ่ายรูปแล้วค่ะหนึ่ง โอ้โหผมยาวมาก
นางเป็นลาพันเซล
มึง โอ้โหดอกไม้มาเต็มเลิศ อันนี้สำหรับเด็กจ่าโฟเข้าไม่ได้จ้า
แล้วก็ให้ดูว่าแบบเนี่ย
นี่เขา
มีเด็กแต่งตัวแล้วก็มีโซนแต่งหน้าอยู่ข้างใน
โอ้ยแต่งหน้าโอ้ยนั่นกำลังยีผมอยู่ข้างในนี่อ่ะใครอยากเป็นซินเดอเรลล่าก็เป็นอุ้ยตรงนู้นมีชุดเยอะแยะให้เลือกเลยนะ
เออ มีชุดเยอะมาก
อยากเป็นลาพันเซลก็เป็นเบลก็เป็นนางเงือกก็เป็นชุดนี้แหละ
อยากเป็นเบล เออเจ้าหญิงนิทรา
นี่ก็เป็นซินเดอเรลล่าอ่ะ
ใช่มึงของเด็กแต่กูใส่ได้เลย
โฟเอออันนี้มันไม่ใช่ของเด็กแล้วนะนี่คือของผู้ใหญ่แล้วนะ
ของเด็กแต่เป็นเด็กโต
มึงไซส์นี้ไม่เด็กแล้วจ้านู่นของเด็กอยู่นู่นจ้า
นี่แอบดูนางแต่งหน้า
อุ้ยนี่ไง
แอบดูนางแต่งหน้าทำผมจริงจังนะเว้ย
อุ้ยนี่นั่ง อุ้ยนั่งทำผมนั่งอุ้ยฉีดสเปรย์กันใหญ่เลยโอ้โหนี่คือนั่งกันเป็นซาลอนเลยมึง
โอ้ จะบอกเลยว่าถ้าเกิดกูมีลูก
กูสงสารลูกมึง
กูจะจับนางไปยีผมตรงนี้แหละ
กลัวมึงยีผมนางตั้งแต่อยู่ในโรงแรมแล้วจ้ะกลัวมึงพาช่างมาด้วยจ้ะ
นี่มีเสื้อผ้าของเด็กๆขายรวมถึงรองเท้า มึงรองเท้าน่ารักมาก
น่ารักไหม
น่ารักมากอย่างเจ้าหญิงเบลชุดนี้
เจ้าหญิงเบลจ้า อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ
16,500 เยน
ถ้า10,000ก็ 2,500
3,000 ประมาณ 3,000 กว่าบาท
แต่ก็ได้ลุคนี้ไปเลยนะ
แต่ว่า เขาตัดเย็บหรือแบบผ้าเขาดีนะ
มึงกูก็ไม่รู้เป็นไรทริปเนี่ยเราเจอแต่คนเหวี่ยงๆเนาะ
มึงค่ะกูเจอแต่มึงค่ะเรื่องเหรอ
<laughs> มึงเราเดินไปให้มันเห็นที่เขาเขียนตาเขาไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวกูจะบอกว่ากูชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะ
อุ้ยมึง หรือว่าเขาแต่งอย่างนี้ทุกวัน
ไม่เดี๋ยวเรานี่ดีกว่าเดี๋ยวขึ้นรูป insert ขึ้นมาให้ดูดีกว่ามันเป็นแนว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงอุ้ยตายแล้วเห็นแล้ว
จะบอกว่ามันเป็นแนวเว้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ปะสาวแกว
นั่นไง จริง
อืม
เหมือนกับนิตยสารสมัยก่อนคาวาอิอะ
เออเออมันเป็นแบบสาวแกวคือแบบมันจะเป็นอย่างนั้น
ไฮไลท์ใต้ตาฉ่ำๆ
แล้วขนตาฟาดไปที่ถึงขนคิ้วอะมันเป็นตาย เดี๋ยวโฟจะมารีวิว shop ที่เขาขายของดิสนีย์นะคะ
นี่กูมีอันหนึงที่กูชอบมากเป็นพาสต้าหน้ามิกกี้ อันนี้เห็นตั้งแต่เข้ามาแล้ว คือแบบมันเป็นเส้นรูปมิกกี้เมาส์มันเป็นแบบอย่างเงี้ยแล้วคือ
มันเป็นหน้าน้อง
ถ้าซื้อไปให้ลูกๆหลานๆกินอย่างเงี้ยตอนเช้าอ่ะเนาะแบบมากินกินมักกะโรนีอะไรอย่างเงี้ย
รับรองว่าคือจะต้องกินข้าวได้เยอะกว่าปกติแน่นอน Oh my god น่ารักมากเดี๋ยวต้องซื้อใครชอบกินกาแฟนะต้องซื้อไปฝาก
อุ๊ยถั่วถ้าใครไม่อยากอ้วนใครอยากเติมโปรตีนให้ก็มีถั่ว
อยู่ในกระป๋องน่ารักเนี่ยให้เจ้าเน็ตดูซิตัวอย่าง
อันนี้ เดี๋ยวนี่
ทุกอย่างมันน่ารักหมดเลยนะ
มึงแต่ถ้าเราพูดทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ต้องไปอย่างอื่นต่อแล้วนะ
ไม่พูดไม่พูด ตรงบริเวณด้านล่างนะคะ ก็เข้ามาพอเข้ามาในโรงแรมเนี่ย เราจะเจอกับโซนของห้องอาหารด้วย นี่ เดี๋ยวแอบเข้าไปดูให้ดูนิดนึงเป็นห้องอาหารแบบนี้
แต่เผื่อใครอยากจะแบบ low cost หน่อย แต่มันไม่ใช่แบบซูเปอร์ทั่วไปนะ คือเขาก็จะมีของมันแบบกระจุกกระจิกเป็นแบบ
ใช่
ดิสนีย์นะดิสนีย์นะขนมขนมแบบเยลลี่ Toy Story gummy นะจ๊ะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าแบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปจะมีนะใครชอบอะไรหาดู อันนี้เป็นแผ่นอะไรอะตายแล้ว อันนี้มันเป็นเหมือนไอ้นี่บ้านเราไหม
แผ่นโรตีเหรอ
ไม่ใช่แผ่นกรอบๆอะแผ่นขนมกรอบเออขนมอะไรกรอบๆบ้านเราอะ
อ๋อขนมเบื้อง อ๋อเหมือนกับขนมเบื้องแต่นี่น่าจะเป็นรสสาหร่ายมั้งเพราะสไตล์ญี่ปุ่นไงเซมเบ้ป่ะ
เออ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 คล้ายๆนั่นแหละเซมเบ้เซมเบ้ใช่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 เดี๋ยวเราจะหาซื้อของกลับไปนะคะ ซึ่งโซนเมื่อกี้ร้านสะดวกซื้อข้างนอกไม่มีแน่นอน100%ที่นี่เขาเปิดถึงเที่ยงคืนนะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดเล็กในโรงแรมของดิสนีย์ อ่ะ น้ำ special นะจ๊ะ 40 ปีรีสอร์ทนะจ๊ะ มันก็จะมีน้ำนี่ มึงไม่กินได้หรอ มันก็มีแค่ช่วงนี้แหละ
Starlight Celebration กับ Sweet Celebration ว่ะอันหนึงก็คือเป็น Mango Mango อันหนึงก็ Apple Apple เนาะหากินที่ไทยไม่ได้
ฉันขอแอปเปิล มึงแต่เรากินที่โรงแรมแบบ มึงเข้าใจไหมมึงต้องอุดหนุนเขา
ได้พออ่านไปถึงข้างล่างปุ๊บก็คือมีแบบ Gold Powder นะจ๊ะแบบเผื่อใส่แบบ
ผงทองไปอีก
ปิ๊งปิ๊งทองเออที่ถ้าเป็นที่ไทยก็คือกินน่ะทองปิด
โอมากาเสะไง ไม่ใช่ที่เขาชอบแบบพ่นๆน่ะแบบนั้นน่ะ
เออ อ๋อ นึกว่าแบบทองคำเปลวเนาะ ตอนนี้เรารอเขาเอาเมนูเป็นภาพมาให้เพราะว่าเรานั้นสื่อสารกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เราจะอยากเห็นรูปเพราะเราจะกินอาหารตามรูปเท่านั้น
เพื่อคนดูเท่านั้นเราไม่ได้สนใจรสชาติไม่ได้สนใจเลยเขาเอาอะไรมาเสิร์ฟก็กิน
ใช่ ไม่สนใจ ใช่
one of this and one of this
One each. Okay.
ให้ดูอีกทีหนึ่งซูมแบบซูม จะมีแค่สามอันนี้ที่มันเป็นแบบอะไรน่ารักน่ารัก
<chuckles>
ทุกคนคือน่าเสียดายมากจริงๆแล้วอ่ะพวกเราสองคนอยากจะกิน afternoon tea แบบจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ แต่ว่า
อืม
มีเรื่องน่าเสียใจ
เพราะว่าโรงแรมเนี้ยเขาบอกว่า afternoon tea อะคือต้องจองล่วงหน้าก่อนต้องบอกล่วงหน้าซึ่ง คือโรงแรมต้องเข้าใจ
จะวีนจะวีนจะวีน
คือโรงแรมต้องเข้าใจนิดนึงนะว่านักท่องเที่ยวอ่ะเขาจะไปตรัสรู้ได้ยังไงว่า
แต่นักท่องเที่ยวต้องทำการบ้านมาเอาจริงๆเว้ยพวกเราคาดหวังเยอะเกินไปอาโยอาจจะมองว่าเอ้ยนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของโรงแรมที่มันควรจะต้องแจ้งมันควรจะต้องบอกอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อย่างฉันอะฉันคาดหวังทุกอย่างว่าต้องแบบคิ้วต้องน่ารักต้องแบบทุกอย่างพร้อมบริการพร้อมเสิร์ฟให้คนถ่ายรูปไปแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ คือด้วยการบริการเขาอะว่าไม่ได้นะเขาบริการดีนะเขานอบน้อมตามสไตล์คนญี่ปุ่นเขาแบบให้ยังไงฮะฮะฮะ
อืม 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 ให้เดี๋ยวส่งอย่างเงี้ย
เออคือนางนอบน้อมมากแต่ก็คือมันจะชอบมีกฎประหลาดๆอะแล้วคือคนจะกินอะ
ก็ต้องจอง
เขาก็จะรู้ได้เฉพาะว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นไง
อืม
เขาก็จะคุยกันรู้เรื่องว่าอ๋ออ๋อต้องจองก่อนใช่ไหมประเด็นคือถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษกันได้แล้วสื่อสารให้เรารู้เรื่องอะ
อืม
ก็ยังโอเคแต่นี่คือกูจะกินนี่เนี่ยกูโทรมาจองเมื่อเช้านี้ยังส่งไปเล้าอื่นเลยจ้านี่คือไฟแทบตายนะก็จะได้มากินร้านเนี่ย
เออ
มึงไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่
แล้วตอนนี้
We encourage Mickey and Minnie Mouse.
เราก็มี drink 40 ปีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
Please enjoy.
thank you
เดี๋ยวถ่ายดิ้งก่อนนะคะเลิกฟังแม่บ่นแป๊บเดียว ก็หนักเว้ย
<laughs> นี่อ่ะลองกินอันนี้อะไรให้
ชิมชิม
ไหนลองดู
นี่ขอโทษนะมึงเห็นทองคำตรงนี้ยัง มีนะคะ
นิดนึงจ้ะ
ใช่อันนี้อร่อยนะ
เออของมึง
แต่ของกูอร่อยกว่า กินค่ะวันนี้เรากินเก๋ๆ คุณเอก
อ่ะ
เค้กฉันอร่อยมากเป็นสตรอเบอรี่แอบมีราสเบอร์รี่อยู่นิดหนึ่งเม็ด
แล้วเค้กกูเนี่ยสีฟ้าเนี่ยรสอะไรเหรอ อืม อืม
อร่อยไหม
อืม sponge cake นะแบบเค้กเนื้อฟองน้ำ
อืม อืม
แต่รสชาติแปลกๆเหมือนพริกไทยเลย ลองกินอร่อย อันนี้ชีเป็นซินเดอเรลล่านะ เพราะเขามีนาฬิกาแบบตีเที่ยงคืน
อืมมึงอร่อยอ่ะของมึงอร่อยนะไม่เห็นมีรสพริกไทยเลยแต่ของกูจะเป็นเปรี้ยวๆหน่อยเพราะมีสตรอเบอรี่มึงอย่าเอาอันนี้นะ
ถ้าเอาปุ๊บโดนด่าเลย
มึงไม่ใช่ผักมาจ้วงกูมึงหยิบสตรอเบอรี่กูไปเลยนะ
<laughs> โอ้เราอยู่ญี่ปุ่นเนาะกินสตรอเบอรี่ตอนไหนก็ได้
อย่าคิดว่ากินตัวไหนก็ได้
เมื่อวานไม่ได้กินจ้ะ
เมื่อวานไม่ได้กินหาไม่ได้กินนะ ที่เห็นในซูเปอร์นะคะ ดิฉันสอยมาแล้วค่ะ มันคือ ข้าวเกรียบเป็นสาหร่ายแบบที่โยชิบอกจริงๆ
อือหือ
แล้วก็ที่มี
โอ้โห ไม่แคร์ซินเดอเรลล่าเลยจ้ะแตกกลางเลยจ้ะ
ไม่จะแบ่งให้โยชิลองชิมดู
อ่ะ นี่ว่าจืด เต็ม10อ่ะนี่ให้5
ไม่ให้เยอะนะครึ่งนึงเลย เยอะอยู่นะ
<laughs> นี่ให้น้อยกว่านั้นเหรอ
เออก็โยชิเลยไหมไม่3ก็4
<laughs> กูให้3แล้วละกันเต็ม10ให้3ไปเลย สุดๆคอนเทนต์
เราก็มาดินเนอร์นะคะ ที่ห้องอาหารของโรงแรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เหมือนมีคอร์ส2คอร์สให้เลือกว่าเราจะเอาอันไหน ซึ่งแน่นอนค่ะ ให้ทายว่าโฟ อันนี้อันเดียวกันนะ
เนี่ยแล้วดูสิตะเกียก็บอกแล้วบอกว่าให้เอาเมนูมาให้ทั้งสองอันเลย
อย่าเพิ่งวีนแม่อย่าเพิ่งวีน
ฉันนั้นพูดว่า can you bring the menu again both of them
นี่แม่วีนอีกเลยแม่วีนตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะ สรุปก็คือเราสั่งอันนี้นะคะ 14,000 เยนประมาณเกือบๆ
4,000 เยน
3,000 ประมาณนั้นประมาณ 3,000 ตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นแบบดิสนีย์แบบจ๋าๆเลยนะ
ก็โอเค
ไม่มีตัวการ์ตูนเลยนะคะคุณแม่ในนี้ไม่มีตัวการ์ตูนเลย เมนูยังไม่มีเลยตัวการ์ตูนอ่ะไม่มีเลยจ้า อาหาร มาแล้วอันแรกนะคะ มันคืออะไร
อันนี้นะครับคือภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเขียนว่า Pissaladière with Sakura shrimp and broad beans
เขาบอกว่าอันนี้คือมิกกี้เมาส์นะคะ ไอจุด3จุดเนี่ย คือมิกกี้เมาส์เด้อนี่จุด3จุดเนี่ยมิกกี้เมาส์ จานที่2ของเรานะคะ
วันนี้โดนเข้าไปเท่าไหร่จ๊ะคนละ 14,000 ก็ประมาณ 3,000 บาทอย่างที่บอก
สนใจหรอกเชิดใส่
แต่อิ่มไหม
อิ่มมาก
ยายโฟอิ่มจ้า
Thank you
เป็น feel แบบเอ้ยอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบเฮ้ยคือให้มันเหมือนกับมันเห็นตรงนี้ด้วย
โอเค พูดไปว่าชมมาชมมาอุ้ยนี่แล้ว กูนึกว่า ชมยังไม่ถึงนาทีด่าเป็น10